โอเคนะครับทุกคน คลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการรีวิวเบจิต้าหกดาวจาก สตาพาท ในของสายฟรี วิธีการ อีโว ตัวละครนั้นง่ายมากคือการรับเบจิต้าใน tier ที่หนึ่งของขั้นสายฟรี และฟาร์มไปเรื่อยๆ จนถึง tier ที่ห้าสิบ แล้วเราก็มารับออฟ ในการ อีโว ให้กลายเป็นหกดาวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสถานะของมันกันดีกว่าในการแบบไว้ตรง leader ถ้าเราตัวละครอย่างเบจิต้าไว้ตรง leader จะบวก damage ให้กับตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเบจิต้าเป็นธาตุน้ำนะครับ เลเวลหนึ่งเลย มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครในนั้นจะเก่งขนาดไหนนะฮะ ตัวนี้ไม่มี skill กดเหมือนจอมมารบูนะ มาดูกันเลยครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการ spawn monster มาที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครนี้ มันจะเก่งขนาดไหน คือค่าวางเนี่ยค่อนข้างถูกนะ ห้าร้อยห้าสิบ ก็คือถูกกว่าไอ้จอมันบูคลิปที่แล้วอ่ะ เออ ส่วนเอฟเฟกต์เนี่ย มันเหมือนจะเป็นการพุ่งเข้าไป จับศัตรูแล้วก็ทุ่มลงพื้นนะฮะ น่าจะใช่นะ ผมก็ไม่เคยดูเนาะ ตัวนี้เนี่ย เมื่อเราวางขั้นต้นนะครับ ที่ไม่ได้อัพเลยเลย damage หนึ่งหมื่นสองพันตีแปดวิ ระยะสี่สิบห้า ตัวนี้คือเลเวลหนึ่งนะ เลเวลหนึ่งแบบหนึ่งจ๋าเลย มา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นขั้นในท้ายไหน โอเค ขั้นต่อไปนะครับ เป็นท่าละ ระยะเพิ่มเป็นแปดสิบห้า damage เป็นหนึ่งแสนหกหมื่น เอ้ย หนึ่งแสนหกพัน ตีแปดวิเหมือนเดิม เป็นทรงกลวยนะฮะ แบบทางตรงทรงกลวย ก็เป็นการปล่อยฮาเมฮาเมห้าออกไปนะฮะ จริงๆ เอฟเฟกต์มันก็ แต่ว่างั้นๆมากๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวอัพต่อไปเลยดีกว่านะฮะ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ เป็น Final Stand Cast ไอเนี่ย แล้วก็ระยะนั้นเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็ damage สามแสนหกหมื่นห้าพันตีแปดวิโหระยะถือว่าไกลนะ ระยะไกลมาก เอฟเฟกต์ก็ เป็นการปล่อยพลังอะไรสักอย่างแล้วก็ ระเบิดนะฮะ ระเบิดแรงสูง หุย ตัวนี้ใช้เงินอัพแค่ห้าหมื่นนะฮะ ประมาณนะ ประมาณห้าหมื่นเพราะว่าแบบ สองหมื่นห้าคูณสองก็ห้าหมื่นเนาะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ถือว่าเป็นตัวที่อัพถูกมากๆ เป็นธาตุน้ำด้วย ผมไม่รู้ว่า มันไปลงเอด่าน raid ไฟมันจะเป็นยังไงนะ แต่ผมก็ไม่ไหวอยู่ดีแหละ อืม แต่อัพถูกนะ อัพถูก อัพถูก โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอน จริงๆมันไม่ใช่ต้นเกมมันอัพถูกมากอะ เนี่ย จริงๆอัพมาดูกันต้านมาเลยอะ แค่สองหมื่นห้า เฮ้ย ห้าหมื่น เออ แค่ห้าหมื่นอะ จริงๆถือว่าเป็นตัวละครที่อัพถูกมากๆ ถ้าผู้เล่นใหม่ได้ไปน่าจะชิลเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนมัน buff ดีกว่า อ้าว โอเคมา ถ้าอัพตันนะฮะ ก็คือแค่ห้าหมื่นนะนะ damage เราได้มาถึงหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นระยะหนึ่งร้อยหกสิบสองโอ้โห ระยะคือแบบเวอร์มาก อืมได้แบบนี้เหมือนเดิม ตัวละครที่ อู้ผมว่าดี ดีกว่าจอมมันบูนะ ไม่สิจอมมันบูดีกว่า แต่ตัวนี้มันเป็นแบบตัวสำหรับแบบพวกต้นเกมอ่ะ อืม เป็นตัวละครที่ถือว่า แจ่มสุดๆนะฮะพอเล่นใหม่ได้ไปนี่แบบชิลจัดๆนะฮะ ก็จะเป็นเบป่าเบกับโกคูอยู่ด้วยกัน ก็โอเค ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้เฮ้ย แล้วไม่มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งสังเกตนะฮะ เคยเอาไปเล่นอยู่ คือ มันเหมือนเรามีขั้นหนึ่งที่เราอัพแล้ว คือชุดมันจะเปลี่ยน ไม่รู้ขั้นไหน ดูนะชุดจะเป็นปกติใช่ไหม แล้วพอเราเอาตัวละครเนี่ย น่าจะอัพตันแล้วทุกคน คือผมเพิ่งสังเกต อ้าว อ้าว ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย นี่ไงทุกคนเห็นไหมคือชุดมันเปลี่ยนไปนะชุดแบบมันขาดขึ้นนะฮะ ถ้าเราอัพตันนะนะ จริงๆมันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะฮะ ก็โอเคทุกคน คลิปนี้จบจริงแล้วฮะ โอเคครับ